สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดู Nissan Saloon กันนะคะ คันนี้นะคะ Nissan Sunny Saloon เนาะ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สีรอบนอกยังโอเคอยู่นะคะ ยังเงาอยู่เนาะ ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ มาคู่กับแม็กเดิมๆของเขานะคะ ด้านหลังนะคะ แอร์เย็นนะคะ รถคันนี้แอร์เย็นค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองได้ แต่ต้องโทรไปต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะคะ เบอร์โทรเราก็ใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยค่ะ ดูเบาะภายในนะคะ สภาพยังดีอยู่นะคะ ยังใช้งานได้สมราคาเขานะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะทุกคน เครื่องเสียงเป็นจอด้วยนะคะ มีจอใช้งานง่ายขึ้นเนาะ นี่นะคะ ดูกันเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูภายนอกค่ะ ประกอบการตัดสินใจเนาะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อไปได้นะคะ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับ Nissan Sunny คันนี้นะคะ Nissan Sunny Saloon นะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์เย็นนะคะ ถ้าใครสนใจโทรไปต่อรองเจ้าของได้นะคะ ราคาต่อรองได้ แต่ต้องต่อรองกับเจ้าของเองนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ